ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาพูด อธิบาย การทำงานของ การควบคุมการทำงานของเครื่องปรับอากาศในรถยนต์นะครับ โดยอันดับแรกเราก็ มาดูก่อนว่านะครับ แนะนำอุปกรณ์ก่อนครับอุปกรณ์ควบคุมการทำงานก็จะมี สวิตช์ควบคุมอยู่ 2 ตัวนะครับก็คือสวิตช์ แอร์หรือเรียกทั่วไปก็คือสวิตช์พัดลมหรือสวิตช์แอร์นะครับหรือบางคนก็เรียกว่าสวิตช์พัดลมแอร์แล้วแต่จะเลือกนะครับก็คือสวิตช์พัดลมนั่นเองนะครับ อีกตัวหนึ่ง นะครับอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับที่ อยู่ในการควบคุมก็คือ ตัวนี้ก็คือสวิตช์เทอร์โมสตัทนะครับเทอร์โมสตัทหรือควบคุมอุณหภูมิในห้องโดยสารนั่นเองนะครับ เมื่อคนขับเข้าไปในห้องโดยสารแล้วเสียบสวิตช์กุญแจสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับเมื่อเราเปิดแอร์ในครั้งแรกก็คือมาเปิดที่สวิตช์พัดลมตัวนี้นะครับเปิดที่สวิตช์พัดลมตัวนี้ นะครับ มาที่ตำแหน่งก็จะมีตำแหน่ง low medium แล้วก็ high นะครับหรือตำแหน่ง 1 2 3 อะไรก็แล้วแต่แล้วก็ พอเราจะปิดก็คือกลับมาที่ตำแหน่ง off ครับ และเมื่อปิดเมื่อเปิดสวิตช์พัดลมเพื่อให้แอร์ทำงานแล้วก็เราก็ต้องมาเปิดปรับสวิตช์ เขาเรียกว่าควบคุมอุณหภูมิหรือสวิตช์เทอร์โมสตัทนะครับ ให้ ควบคุมอุณหภูมิในห้องโดยสารได้นะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นนะครับเมื่อเราสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับอันดับแรกก็คือ เปิดสวิตช์พัดลม ที่2นะครับก็เปิดสวิตช์เทอร์โมสตัท นะครับเมื่อสวิตช์ของ2ตัวนี้ ถูกเปิดหรือสั่งให้ทำงานครับกระแสไฟก็จะวิ่งไปยังอุปกรณ์2ตัวก็คือนะครับตัวคอมเพรสเซอร์ ครับตัวคอมเพรสเซอร์แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือวิ่งมาที่ blower นะครับ ที่ blower เพื่อทำงาน เพราะฉะนั้นการสั่งให้แอร์ทำงานก็คือการสั่งให้อุปกรณ์ทั้งสองอย่างทำงานก็คือ blower หมุน นะครับแล้วก็คอมเพรสเซอร์ทำงาน ดูดอัดสารทำความเย็น นะครับเพื่อลดอุณหภูมิในห้องโดยสารต่อไปนะ สำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงวงจรควบคุม การทำงาน แบบพื้นฐานสำหรับควบคุมการทำงานของคอมเพรสเซอร์ นะครับ การควบคุมการทำงานคอมเพรสเซอร์ เราจะเริ่มต้นจากนะครับเรามาดูที่วงจรนะครับวงจรที่เราเคย ศึกษามาแล้วนะครับขั้นต้น ครับ ที่สวิตช์พัดลม ครับสวิตช์พัดลมตัวนี้ ตัวนี้เมื่อเราเปิดสวิตช์พัดลมหรือสวิตช์แอร์ ในครั้งแรกนะครับ กระแสไฟก็จะ เมื่อเราเปิดสวิตช์มาที่นะครับครั้งแรกเช่นมาบิดไปที่ตำแหน่ง low นะครับกระแสไฟก็จะเกิดการไหล นะครับ ผ่าน นะครับยังตัวนำนะครับแล้วก็นำกระแสไฟนะครับผ่านออกมายังขั้ว C นะครับที่ขั้ว C ของสวิตช์พัดลม นะครับเพราะนั้นกระแสไฟก็จะสามารถนะออกวิ่งไหลออกมานะครับแล้วเข้าอุปกรณ์ เทอร์โมสตัท นะครับ เข้าอุปกรณ์เทอร์โมสตัทเมื่อเราเปิด สวิตช์เทอร์โมสตัทก็คือสวิตช์ตัวนี้ นะครับสวิตช์ตัวนี้นะครับก็จะทำให้กระแสไฟนั้นนะครับเคลื่อนที่ออกจากเทอร์โมสตัทนะครับเข้าไปยังระบบควบคุมไฟฟ้าอีกตัวหนึ่งก็คือในที่นี้นะครับ กระแสไฟก็จะมาผ่าน รีเลย์นะครับเพื่อให้รีเลย์ทำงาน ครับเมื่อรีเลย์ผ่านขดลวดลงกาวครบวงจรนะครับกระแสไฟฟ้านะครับก็จะสามารถเกิดการไหลครับไหล นะครับผ่านออกมานะครับ ตัวแรกนะครับผ่านอุปกรณ์ตัวแรกก็คือ สวิตช์ความดัน สวิตช์ความดันหรือเรียกว่าสวิตช์ความดันคู่ นะครับซึ่งจะกล่าวอธิบายในลำดับต่อไปนะครับเมื่อกระแสไฟฟ้าผ่านสวิตช์ความดัน นะครับก็จะไหลออกมายังอุปกรณ์ที่เรียกว่า คลัตช์แม่เหล็กที่คอมเพรสเซอร์ ครับเมื่อครบวงจรนะครับก็เกิดอำนาจแม่เหล็กนะครับคลัตช์คอมเพรสเซอร์คลัตช์แม่เหล็กก็จะทำงานดูดนะครับให้คลัตช์ทำงานคอมเพรสเซอร์ก็จะเกิดการดูดอัดนำความเย็นนะครับ จากนั้นกระแสไฟก็จะนะครับไหลมายังอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวสำหรับระบายความร้อนที่คอนเดนเซอร์หรือพัดลมที่คอนเดนเซอร์นั่นเอง ครับดังนั้นจะสังเกตว่า ในการควบคุมการทำงานของ ระบบแอร์สำหรับควบคุมการทำงานของคอมเพรสเซอร์นั้นสรุปว่าเราก็จะเริ่มจากนะครับเปิดสวิตช์นะครับเมื่อเราเปิดสวิตช์ นะครับพัดลมหรือสวิตช์แอร์นะครับจากนั้นก็เปิดสวิตช์เทอร์โมสตัทนะครับกระแสไฟก็จะสามารถไหลผ่านไปยังคลัตช์แม่เหล็ก นะครับที่คอมเพรสเซอร์คอมเพรสเซอร์ก็ทำงานได้ นะครับเรากลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือเมื่อเปิดสวิตช์พัดลม ครับกระแสไฟก็นะครับจากขั้ว B นะครับก็ผ่านออกขั้ว C นะเสร็จแล้วก็ผ่านเทอร์โมสตัทนะครับ ครับผ่านเทอร์โมสตัทสั่งให้รีเลย์ทำงาน สั่งให้รีเลย์ทำงาน เมื่อรีเลย์ทำงานกระแสไฟก็จะไหลนะครับ ผ่านนะครับ pressure switch หรือสวิตช์ความดัน เสร็จแล้วก็ผ่าน magnetic clutch หรือคลัตช์แม่เหล็กครบวงจรคอมเพรสเซอร์ทำงาน จากนั้นก็กระแสไฟก็จะไหลไปยังพัดลมครับลมเก่าพัดลมก็ทำงานได้ครับพัดลม ที่คอนเดนเซอร์ก็จะหมุนระบายความร้อนครับ จากการทำงานดังกล่าวนะครับ เมื่อเราเปิดสวิตช์แอร์ครับระบบทำงาน เราจะพบว่า คอมเพรสเซอร์ นะครับสั่งให้เปิดสวิตช์พัดลม เปิดสวิตช์เทอร์โมสตัทเรียบร้อยครับก็คอมเพรสเซอร์ทำงาน blower ก็หมุนนะครับ สองอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เกิดทำความเย็นในห้องโดยสาร แล้วก็เกิดการหมุนเวียนอากาศและเพื่อสร้างความสุขความสบายให้กับผู้ขับและผู้โดยสารได้สำหรับวันนี้ก็ขอจบคำอธิบายการควบคุมการทำงานคอมเพรสเซอร์ไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ